สวัสดีครับ วันนี้เรามาสร้างแบบสอบถามออนไลน์กันนะครับ ในที่นี้จะใช้โปรแกรม Google Form ครับ โดยการผ่านสมาร์ทโฟนนะครับ สิ่งแรกที่เราต้องทำก็คือเราจะทำการติดตั้งโปรแกรมบนสมาร์ทโฟนก่อนนะครับ ให้เราคลิกไปที่ Play Store นะครับ ถ้าใครใช้ระบบปฏิบัติการ iOS ก็ไปที่ App Store นะครับ แล้วพิมพ์คำว่า Google Form นะครับ search หาเข้าไป จากนั้นครับ ให้ไปดาวน์โหลดโปรแกรมชื่อว่า Form for Google Form ครับ ถ้าใครยังไม่เคยดาวน์โหลดนะครับ ก็จะมีคำสั่งว่าติดตั้ง แต่ถ้าใครเคยติดตั้งแล้วนะครับ อย่างผมเนี่ยนะครับ ติดตั้งเรียบร้อยแล้วก็คลิกคำสั่งเปิดได้เลยครับ หลักการง่ายๆในการใช้โปรแกรม Google Form นะครับ ผู้ใช้ต้องมี Gmail นะครับ เพราะเราต้องทำการล็อกอิน Gmail เข้าไปเพื่อใช้งานนะครับ พอล็อกอินเข้ามาแล้วนะครับ สิ่งต่อมาให้เราคลิกเครื่องหมายบวกนะครับ ที่เป็นตัวสีม่วง คลิกเข้าไปครับ คลิกคำว่าว่าง จากนั้นครับเราก็ทำการพิมพ์ข้อความหรือพิมพ์ชื่อแบบฟอร์มครับว่าชื่อแบบฟอร์มเราชื่อว่าอะไร อย่างเช่น แบบประเมินนะครับ ประเมินความพึงพอใจ ของ ผู้ เข้า ร่วม อบรม สมมติประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วคลิกบันทึกเลยครับ บันทึก ใช้เวลานิดนึงนะครับ ขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ต แล้วก็ความเร็วของสมาร์ทโฟนนะครับ หลังจากที่เรา คลิกตกลงแล้วนะครับ โปรแกรมก็จะสร้างฟอร์มขึ้นมาพื้นฐานให้เราครับ สิ่งที่เราจะใส่เข้าไปก็คือ เราก็จะมีการใส่คำอธิบายเข้าไปครับว่า ฟอร์มนี้เป็นแบบไหน มีวัตถุประสงค์อะไรนะครับ เราสามารถใส่คำอธิบายตรงแบบฟอร์มนี้ได้เลยนะครับ จากนั้นครับในรูปแบบของ Google Form นะครับ เราก็สามารถที่จะให้ผู้กรอกข้อมูลนะครับ สามารถกรอกชื่อสกุล กรอกเพศ กรอกอายุ กรอกที่อยู่ได้เลยนะครับ วิธีการง่ายๆคือสมมุติผมต้องการที่จะให้เขากรอกชื่อสกุลนะครับ ผมก็เปลี่ยนตรงนี้นะครับ เปลี่ยนจากการเลือกหลายตัวเลือกนะครับ เปลี่ยนตัวอื่นอย่างเช่น คลิกตรงเครื่องหมายสี่เหลี่ยมไอ้สามเหลี่ยมตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไปครับ เอาเป็นคำตอบสั้น แล้วเราก็พิมพ์ได้เลยครับ ตรงนี้คือชื่อสกุล ชื่อนะครับ แล้วก็ขีดกลาง สกุล นะครับ อาจจะมีวงเล็บให้เขานิดนึงครับว่าให้เติม แล้วก็ slash นางสาว นะครับ slash นาง นะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็วงเล็บปิด นะครับ จากนั้นครับถ้าเราต้องการ ให้ทุกคนต้องกรอกข้อมูล ให้คลิกคำว่าต้องการตรงนี้นะครับ ให้เป็นสีเขียว นะครับ จากนั้นนะครับหลังข้อความที่เป็นต้องการและสีเขียวจะเป็นเครื่องหมายสี่เหลี่ยมซ้อนกันอยู่นี่คือการทำซ้ำหรือทำการ Copy ข้อความนี้นะครับ ต่อมาก็คือเครื่องหมายขยะก็จะเป็นการลบนะครับ เราลองคลิกตัวสี่เหลี่ยมซ้อนกันครับ เห็นไหมครับ ก็จะเป็นการทำซ้ำของคำสั่งนะครับ ต่อไปครับเราบอกว่าจะเป็นตัวเลือกว่าเป็นเพศหญิงหรือเพศชาย อ่าผมคลิกคำไปครับว่าเพศนะครับ คราวนี้นะครับเราจะไม่ใช่ว่าเป็นคำตอบแบบสั้นแล้วนะครับ เราจะให้เขาเลือกตอบ นะครับ เราก็คลิกเป็นแบบนะครับ การเลือกหลายตัวเลือก โอเคครับอันนี้มีเพศชาย ชาย นะครับ ถ้าต้องการเพิ่มก็คลิกคลิกที่เพิ่มตัวเลือกครับ คลิกเพิ่มตัวเลือกก็จะเป็นเพิ่มหญิงเข้าไป หญิง นะครับ หรือคลิกให้สามารถเพิ่มอื่นๆได้ คลิกเข้าไปครับ ก็จะปรากฏว่ามีชายหญิงแล้วก็อื่นๆนะครับ ถ้าเราต้องการคำถามตอบเพิ่มเติมนะครับ ก็คลิกตรงนี้เลยครับ คลิกตรงทำซ้ำอีกครั้งหนึ่ง โอเคนะครับ ก็จะเกิดขึ้นมาแล้วครับ คราวนี้ผมต้องการให้ใส่ที่อยู่สมมตินะครับ หรือเบอร์โทรศัพท์ ผมก็คลิกจากการว่าเลือกหลายตัวเลือกนี่นะครับ คลิกใหม่ครั้งหนึ่งเป็นตอบสั้น คำตอบสั้น นะครับคำตอบสั้น เสร็จปุ๊บนะครับ ผมก็สามารถพิมพ์เข้าไปตรงนี้ครับ เป็นอย่างเช่นเบอร์โทรศัพท์ เบอร์โทรศัพท์ แบบนี้นะครับ คราวนี้ถ้าเราอยากรู้ว่าสิ่งที่เราทำนี่นะครับ หน้าตา ในหน้าตาของตัวอย่างของคนตอบจะเป็นยังไง ให้เราคลิกที่แท็บดูตัวอย่าง รอสักพักครับ นี่เลยนะครับ เราก็สามารถที่จะให้ผู้ใช้กรอกเบอร์อีเมล address นะครับ กรอกชื่อสกุล กรอกเพศ แล้วก็กรอกเบอร์โทรศัพท์ แล้วก็มีปุ่มให้เราคลิกส่งแบบฟอร์ม เป็นไงบ้างครับ ง่ายมากๆเลยนะครับ ต่อไปนะครับผมจะทำการเพิ่มส่วนที่สองครับ ก็คือเป็นตารางเป็นแบบความพึงพอใจคือสามารถตอบ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ซึ่งหลายๆท่านก็คงมองภาพออกนะครับ ไปที่คำถามนะครับ เราเข้าทำการ Copy คำถามสั้นๆที่เป็นเบอร์โทรเพิ่มอีกหน่อยครับ คลิกคำสั่ง Copy ครับ ก็จะเพิ่มเข้ามาแล้วนะครับ จากนั้นนะครับ ผมก็ทำการเพิ่ม section หรือส่วนที่สองเพิ่มเติมเข้ามานะครับ เป็นเครื่องหมายที่อยู่ด้านหลังสุดครับ ตรงนี้เลยนะครับ คลิกเข้าไป ก็สังเกตเห็นไหมครับ จะมีคำว่า section ทู นะครับ ก็คือเป็นส่วนที่สอง ส่วนที่สองผมบอกว่าเป็นการอะไรครับ หัวข้อ หัวข้อการประเมินนะผมเขียนว่าเป็นหัวข้อ หัวข้อ อ่าเขียนไว้ก่อน หัวข้อ การประเมิน ความพึงพอใจ แบบนี้นะครับ จากนั้นครับผมก็จะทำการใส่หัวข้อแบบสอบถามเข้าไปว่าจะถามเขาเรื่องอะไรบ้าง จากเดิมมันเขียนว่าคำตอบสั้นนะครับ คลิกเข้าไปตรงนี้ครับ เราเลือกแบบใหม่ครับ เป็นตารางการเลือกหลายตัวเลือก คลิกเข้าไปครับ คราวนี้ก็จะมาแก้ตรงนี้ครับ อย่างเช่นเราอาจจะมีหลายด้านนะครับ อย่างเช่น ด้านการฝึกอบรม สมมตินะครับ ด้าน ด้านการฝึกอบรมในด้านการฝึกอบรมมีคำถามอะไรบ้างล่ะครับ อย่างเช่น เนื้อหาหาตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างนะครับ เนื้อหา ในการฝึกอบรม ตรง ตรงกับ วัตถุประสงค์ วัตถุประสงค์อ่านะครับ เราก็สามารถที่จะในคอลัมน์ที่หนึ่งเนี่ยเราบอกว่าเป็นความพึงพอใจแบบไหนนะครับ เป็น ห้า เพิ่มคอลัมน์ครับ เป็น สี่ เพิ่มคอลัมน์ครับ เป็น สาม เพิ่มคอลัมน์ครับ สอง เพิ่มคอลัมน์ครับ แล้วก็หนึ่ง ข้อคำถามที่หนึ่งเราเสร็จแล้วนะครับ เราต้องการเพิ่มข้อคำถามที่สอง เราคลิกเพิ่มแถวครับ เราก็พิมพ์เลือกไปเลยครับ ระยะเวลาในการฝึกอบรม มีความเหมาะสมโอเคครับ สมมุติว่าผมมีประมาณนี้นะครับ ผมอยากดูตัวอย่างทำยังไงนะครับ ผมก็สามารถที่จะดูตัวอย่างได้เลยนะครับ อันนี้มีคำถามว่ามีต้องการบันทึกการเปลี่ยนแปลงหรือไม่นะครับ ผมก็คลิกบันทึกเรียบร้อยนะครับ ไปดูที่ตัวอย่างเลยครับ คลิกคำว่าดูตัวอย่าง โอเคนะครับ แบบประเมินความพึงพอใจ เราก็ใส่อีเมลเราเข้าไปครับสมมุติว่าผมใส่อีเมลเป็น com at gmail นะครับ com ใส่ชื่อสกุลเข้าไป H A N เป็นเพศชายนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ถัดไป ตรงนี้เลยครับ นี่คือแบบสอบถามที่เราจะสามารถที่จะสอบถามเขาไปได้ว่ามีความพึงพอใจอะไรนะครับ มีขนาดมีความพึงพอใจระดับไหนนะครับ ในด้านล่างผมลืมลบทิ้งมีเบอร์โทรศัพท์เข้าไปด้วย ก็ใส่เบอร์โทรเข้าไปตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วก็คลิกส่งครับปึ๊บ ส่งเลย อยากรู้ว่าส่งแล้วมาที่ไหนก็มาตรงนี้ครับ การตอบกลับอ่าถ้าใครส่งแบบสอบถามไปแล้วนะครับ แล้วมีคนตอบเข้ามาปุ๊บ เราก็สามารถที่จะมาดูตรงตอบกลับของเราได้เลยนะครับ ตรงนี้เลย นี่คือวิธีการสร้างแบบสอบถามง่ายๆ คราวนี้ผมจะเอาแบบสอบถามตรงนี้นะครับ ไปให้กับคนอื่นเขาทดสอบลองกรอกข้อมูลดูก็ไม่ยากเลยครับ คลิกเครื่องหมายข้างบนครับที่เป็นตัวสี่เหลี่ยมนะครับ เหมือนกับจรวดนี่นะฮะ คลิกเข้าไปนะครับ ก่อนจะคลิกเข้าไปตรงนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตกลับไปนิดนึงครับ ไปที่การตั้งค่าก่อน การตั้งค่า การตั้งค่าเราจะต้องการตั้งค่าอะไรบ้างนะครับ ส่วนใหญ่เวลาเราตั้งค่ามันจะมีค่า default อยู่แล้วคืออย่างเช่น ยอมรับการตอบกลับ เก็บข้อมูลอีเมลนะครับ เก็บที่อยู่อีเมลให้เราด้วย แล้วก็ถ้าเราต้องการให้ส่งสำเนาไปหาผู้ตอบเราคลิกตรงนี้ได้เลย แต่ถ้าเราไม่ต้องการก็ไม่เป็นไรครับ เราก็คลิกเป็นไม่ต้องการ จากนั้นครับการตอบตอบได้กี่ครั้ง อย่างเช่น ตอบได้ครั้งแค่ครั้งละหนึ่งคนละหนึ่งครั้ง หรือว่าอีเมลละหนึ่งครั้ง เราก็คลิกตรงนี้ได้ แต่ถ้าเราต้องการให้อะไรครับ ตอบได้มากกว่าหนึ่งครั้ง เราก็คลิกออกแบบนี้นะครับ อันนี้คือวิธีการในการกำหนดตั้งค่านะครับ จากนั้นเราก็ทำการส่งข้อมูลให้กับผู้ใช้งานดีกว่าครับ คลิกตรงนี้ครับ สังเกตนะครับ เวลาเราส่งข้อมูลไปให้ผู้ใช้งานก็จะมีลิงก์ให้เราเลือกคือลิงก์เชื่อมโยงแบบพัฒนาคือให้กับผู้พัฒนานะครับ หรือเป็น ยู อาร์ แอล แบบย่อนะครับ หรือเป็นลิงก์แบบฟอร์มนะครับ หรือเป็นที่โยงกันก็คือสร้าง คิว อาร์ Code ครับ เราลองคลิกไปที่สร้าง คิว อาร์ Code ดูครับ เมื่อเราคลิกไปที่สร้าง คิว อาร์ Code นะครับ สังเกตนะครับ เราก็จะมี คิว อาร์ Code ขึ้นมาง่ายๆเลยนะครับ เราก็สามารถที่จะ Copy คิว อาร์ Code เนี่ยครับ ไปให้กับคนตอบแบบสอบถามสแกน คิว อาร์ Code แล้วก็นะครับ ตอบแบบสอบถามเราได้เลยนะครับ ซึ่งก็เป็นการง่ายมากๆนะครับ อันนี้คือวิธีการสร้างแบบสอบถามผ่าน Google Form บนสมาร์ทโฟนง่ายๆครับ